เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินยังมีเงินครึ่งๆกลางๆอยู่ ถึงแม้จะมีเงินเข้ากระเป๋า แต่มีเรื่องต้องจ่ายออกไป เรื่องของการงาน งานของคุณเบาลง งานของคุณนั้นเริ่มเรียนรู้วิธีใหม่กับเพื่อนร่วมงาน รับรองได้เลยว่าปังอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี คลี่คลายลงบ้างในช่วงนี้ ส่วนคนโสดจะได้มีคนเข้ามาช่วยรักษาความบอบช้ำจากความรักครั้งเก่านั่นเอง สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน การเงินของคุณเข้ามาเยอะแต่ไม่สามารถชะล่าใจได้เพราะเงินออกเยอะเหมือนกัน เรื่องของการงานใครตกงานเตรียมรอรับงานใหม่ได้เลย เพราะจะมีงานเข้ามาช่วงนี้จังหวะของคุณดีมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี สามารถเอาใจใส่กันและกัน ส่วนคนโสดคู่ครองต้องรอไปก่อนนะจ๊ะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินยังคงหาเงินได้เรื่อยๆ และมีโอกาสมีเงินเป็นกอบเป็นกำในวันข้างหน้า เรื่องของการงานถึงแม้ตลอดทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่คุณก็สามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างลงตัว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ก้าวหน้าและมีความชัดเจน ส่วนคนโสดมีคุณคุย แต่ไม่ใช่คนที่คุณจะต้องอยู่ด้วยตลอดไป สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินเตรียมยิ้มแก้มปริเพราะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต และฐานะของคุณตอนนี้ก็คือสามารถเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำนั่นเองเรื่องของการงานช่วงนี้คุณอาจจะมองไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะเรื่องที่คุณเป็น เรื่องที่คุณมีอยู่ตอนนี้จะติดต่อประสานงานก็ปวดหัวทั้งนั้นไม่ลงตัว ควรเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความรักต้องการทนุถนอมมาก ส่วนคนโสดตอนนี้รู้สึกอ้างว้าง เหมือนไม่มีใครเลยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินมีรายรับเข้ามาทางหลายทาง และมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาอีกด้วย เรื่องของการงานงานยากงานหินหรืองานใหม่ๆทำให้คุณปวดหัวบ้างในช่วงแรก อาจจะยุ่งอาจจะเหนื่อย แต่สุดท้ายก็ลงตัว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี รักกันมาก และจะรักกันตลอดไปส่วนคนโสดมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับใครสักคนที่คุณรักจริงหวังแต่ง สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงแรกๆอาจจะตึงๆบ้างในเรื่องของเงินแต่สุดท้ายก็สามารถผ่านไปได้ เรื่องของการงานอีกไม่นาน เรื่องยากๆ เรื่องยุ่งยาก งานหนักงานหินก็จะผ่านไปแล้ว ขอให้คุณอดทนไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ และคนรักยังรักกันดี และจะรักกันตลอดไป ส่วนคนโสดตอนนี้พับโครงการดีๆเอาไว้ก่อน หาทางหาความรักไปก่อนดีที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ตอนนี้ หาเงินได้มากรายจ่ายก็มากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะเข้ามาแบบชุดใหญ่ เช่นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตอนนี้อาจจะได้นั่งตำแหน่งผู้บริหารก็เป็นไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่โรแมนติกแต่รักกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดระยะนี้ดูใจกันไปก่อน ใครบางคนที่เข้ามาอาจจะไม่ตรงสเปคคุณก็ได้ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ